สวัสดีค่ะวีจาก LucernaPro นะคะ ไปได้ของเล่นมาใหม่ค่ะ เขาคุณสมบัติเทียบกับตัว DeepStick แบบสารพัดได้ทุกอย่างเลยนะที่วีอ่านมานะคะ ก็เลยจะเอามาเทียบกับ DeepStick ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ของวีเอามาติดพลาสติกนะคะ นี่แล้วก็มีเจาะรูไว้ 1 รู 2 รูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะผสมตัวนี้แล้วติดข้างล่างมาเราเริ่มตัวนี้ก่อนนะคะ ผสม1 ต่อ 1 ส่วนเรื่องราคาเนี่ยค่ะก้อนนี้ 75 บาทนะคะเวลาใช้ก็1 ต่อ 1 ค่ะนี่จะแบ่งออกมานี่นะคะ น่าจะประมาณนี้ได้ค่ะแล้วก็ปั้นผสมกันนะคะ จนกลายเป็นสีเดียวกัน คล้ายๆโมจิเลยนี่ เดี๋ยววีจะเอนน้ำนิดนึงให้มันโดนรูแล้ววีจะเอาอันนี้อุดไว้นะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้อุดลงไปเลย เดี๋ยววีจะลองปล่อยมือนะคะ มีรูตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำ DeepStick ข้างบนนะคะ แล้วก็เราจะผสมผงแป้งเข้าไปนะคะ DeepStick เราผสมตามหน้างานได้เลยนะคะ ต้องการเนื้อเหลวหน่อยหรือว่าต้องการเนื้อแน่นหน่อย เราผสมได้เลย นี่ค่ะ ลักษณะใกล้เคียงของเขาแล้ว เหมือนโมจิแล้วนะคะ น่ากินมากเลย เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้มีรู วีจะเอานิ้วโป้งอุดไว้ก่อน ปึ๊บ เอาน้ำมาใส่ปึ๊บ อุดลงไปเลย เดี๋ยวเรามาปล่อยมือดูกันนะคะ ชึบ น้ำไม่หยดแล้ว ฝาไว้แล้วก็ แช่น้ำไว้แบบนี้รอดูนะคะ ว่าเขาจะแห้งไหม มาดู DeepStick กับตัวเทียบที่เราทำไว้เมื่อคืนนะคะ สรุปว่าเขาอุดน้ำได้ทั้งสองตัวนะคะวีจะลองมาบีบดูนะคะว่าการติดกับวัสดุเป็นไงบ้าง เอาของเราก่อนละกันเนาะ ของเขาเพเยอออกมานิดนึงนะคะ ตอนวีกดลงไป แต่ว่าเดี๋ยววีจะลองแงะดูเนาะ แต่ก็ถือว่าติดแน่นอยู่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยววีจะลองเอาบัตรสอดเข้าไปให้ดูนะคะว่าเป็นไงบ้าง ข้างล่างสอดบัตรได้นะคะ นี้ ดูตัวเทียบนะคะเป็นไงบ้าง อีกนิดนึงก็จะหลุดแล้วแหละ การติดทนของ DeepStick ดีกว่านะคะ ดูจากการที่เนี่ยบัตรเข้าไปได้ ฝั่งนี้นี่ อันนี้รอบๆยังเข้าไม่ได้เลยนะคะ นี่แต่มีด้านล่างเข้าได้แล้ว สรุปทั้งสองตัวอุดใต้น้ำได้นะคะ แล้วก็สามารถป้องกันน้ำรั่วซึมออกมาได้ค่ะ แต่ว่าการติดทนอาจจะต่างกัน เพราะว่า DeepStick เขาจะยึดติดกับพื้นผิวได้ดีกว่าพอสมควรเลยนะคะ วีฝาก DeepStick สำหรับรอยต่อยากๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ